สวัสดีครับ FC ทุกๆท่าน รวมถึงที่ไม่ได้เป็น FC ผมนะครับ ที่เข้ามาดูช่อง ของทหารพรานบัณฑิตนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่มีความเมตตากรุณาต่อผมนะครับ ด้วยความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ ช่วงระยะหลังมานี้ก็จะทิ้งคลิปไป รวมเป็นเดือนถึงจะได้มีเวลาออกคลิปนะครับ ก็ถือว่า ผมเองก็ทำงานอยู่คนเดียวนะครับ บางทีก็ รับผิดชอบหลายๆเรื่องนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องนี้ก็ต้องขอกราบประทานโทษ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวที่มัน ค่อนข้างจะปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แล้วก็เป็นเรื่องจริง 100% นะครับ ไม่ได้ใส่สีตีไข่หรือ ปั้นแต่งเสริมอะไรทั้งนั้นนะครับเอาเรื่องจริงมาคุยกันนะครับ เอาเรื่องราวในชีวิต ในอดีตของผมนะครับ มีคนบอกว่าอย่าไปนึกถึงอดีตมันเลย อดีตมันผ่านมาแล้ว ก็ทิ้งมันไป อย่าไปใส่ใจ เราสู้อยู่กับปัจจุบันดีกว่า เพื่อจะทำปัจจุบันให้มันดีขึ้น มันจะส่งผลต่ออนาคตข้างหน้าของเรา บางท่านก็อาจจะพูดอย่างนี้ ก็ไม่โต้แย้งนะฮะยอมรับโดยดุษฎีนะฮะไม่โต้แย้ง แต่บางครั้งอดีต ผมว่าไม่มีใครลืมได้หรอกนะครับ อดีตคนเราตั้งแต่เป็นเด็กมาเงี้ย ความทุกข์ยากความลำบาก มันเป็นยังไงนะครับ การไม่มีบ้านอยู่การไม่มีข้าวกินมันเป็นยังไงร่ำเรียนหนังสือกระท่อนกระแท่นมันเป็นยังไงคือ มันไม่สามารถที่จะลบจากความจำเราได้นะครับก็เช่นเดียวกันที่ผม มาเป็นทหารเนี่ย มาเป็นอาสาสมัครทหารพรานของค่ายปักธงชัยเนี่ย จริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้ คิดอยากมาสมัครทหารพรานหรอกนะครับนะ แต่เป็นเพราะว่าช่วงนั้นผมกำลังเรียนอยู่ม.ปลายนะครับ ของโรงเรียน บางกะปินะครับโรงเรียนบางกะปินะ ก็มีเพื่อนมาชักชวนนะบอกว่าให้ไปเป็นเพื่อนด้วยงั้นนะครับ ไปเป็นเพื่อนด้วยรวมกับผมก็รวมด้วยกันก็สี่คนที่มาด้วยกันนะครับ อีก3คนเขาเป็นทหารผ่านศึกนะครับ แต่ว่าปลดประจำการไปแล้ว แต่ว่าถือบัตรผ่านศึกนะครับ เป็นทหารเกณฑ์เก่า ก็มาสมัครด้วยกันปรากฏว่า3คนนั้นตกหมดนะครับ ที่จริงผมไม่ได้มาสมัครหรอกแต่ว่า พอเห็นเขาฝึกมันทะมัดทะแมงมัน องอาจผึ่งผาย ครับมันดูน่าเกรงขามมันดูน่า สารพัดนะครับเราเห็นแล้วก็ภูมิใจแล้วก็มาแล้ว ลองดูสักตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลยไปลองสมัครกับเขาดูกว่าจะผ่านด่านมาได้ก็โอ้โหทุลักทุเลแทบตายครับกว่าจะได้เป็น ทหารพรานของค่ายปักธงชัยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนะ เมื่อผมเข้ามารับราชการเป็นทหารพรานของ ค่ายปักธงชัยแล้วนะครับก็ประจำอยู่กองร้อย962ก็ยังไม่ได้รบหรอกครับ แล้วก็ย้ายมาประจำกองร้อย920กองร้อยทหารพรานโจมที่920ซึ่งมีตอนนั้นท่านจ่าสิบเอกอำนวยเนียมสร้อยครับท่านเป็นผู้บังคับกองร้อยอยู่นะครับนะ ยุทธการแรกของผมก็คือยุทธการบ้านหินแตกก็ไม่มีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ เฉียดตายไปนะครับก็ไม่มีตรงนั้นฮะก็จะมีมั่งแต่มันก็ไม่ถึงขนาด ประเภทว่าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมก็ลงใต้ร่มเย็น9นะครับใต้ร่มเย็น9โดยตอนนั้นท่านพลโทหาร เป็นแม่ทัพภาคอยู่นะครับซึ่ง เราก็ได้รับมอบภารกิจนะครับแต่ละกองร้อยต่างๆก็ได้รับมอบภารกิจให้เขาตีฐานนั้นฐานนี้ฐานลูกของค่ายข้างหนึ่งที่ช่องช้างนะครับ ซึ่งเราก็ปฏิบัติภารกิจ ด้วยความกล้าหาญนะครับ และความเสียสละนะครับ แล้วก็เข้า โจมตีช่วงนั้นรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับช่วงนั้นเรากองร้อยเราได้รับมอบหมายเข้าตีฐานค่าย511นะครับ แล้วก็พอมาถึง ใกล้จุดหมายประมาณสัก น่าจะประมาณ300 เมตรหรือประมาณนี้ห่างจากฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับประมาณนั้นนะ หรืออาจจะใกล้กันก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจ ก็ให้กำลังพลวางล็อกแสกวางเป้ทั้งหลายที่บนหลังเนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างที่มันไม่สะดวกให้วางกองเรียงกันไว้เป็นชุดเป็นชุดนะครับ แล้วก็ จัดกำลังอีก2 นายเฝ้า เป้สัมภาระต่างๆเนี่ยครับ ให้แค่เฝ้าแค่2 นายนอกนั้นที่เหลือทั้งหมด60 กว่านายนะครับประมาณ60 กว่านายครับเกือบ70นะเพราะกำลังพลกองร้อยเนี่ยมันก็80 นาย บวกโคงบวกเจ้าหน้าที่โคงด้วยก็4 นายครับเป็น84 นายแต่ที่กำลังพลเรามันจะอยู่ที่ประมาณ68เต็มที่ก็70อยู่ประมาณนี้นะครับมันไม่ค่อยจะเต็มหรอกครับ80นะครับ ส่วนกำลังทั้งหมดก็เข้า ส่งสัญญาณให้เข้า โจมตีฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ พอกำลังพลเราเคลื่อนที่ไปข้ามลำน้ำไปนะครับมันจะมีคลองน้ำใสๆเย็นๆอยู่นะครับ มันจะเป็นคลองน้ำใสเย็นเย็นมากเลยแล้วก็มองคือตอนนั้นมันรู้สึกว่าจะน่าจะเป็นหน้าแล้งนะครับ ผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นหน้าแล้งแต่ถ้าเข้าใจผิดยังไงก็กลับขอประทานอภัยด้วย เพราะน้ำมันตื้นเขินนะครับที่บอกว่าเป็นหน้าแล้งแล้วก็น้ำจะใสมองเห็นตัวปลา น้ำลึกประมาณครึ่งแข้งเราครับประมาณครึ่งแข้งเราประมาณนั้นเราก็ลุยข้ามคลองไปครับ พอข้ามคลองไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ เราก็ถูก ฝ่ายตรงข้ามที่มาเข้าเวรยามจุดโพสของเขานะครับ เขาออกจากฐานมาประมาณสัก100 เมตรได้นะเขามาเฝ้าจุดโพสจุดตรวจการนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นทหารที่ไปตั้งฐานปกติหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในแนวตามแนวชายแดนเนี่ยก็จะต้องมีจุดโพสจุดตรวจการที่จะต้องจัดทหารไปเฝ้าเวรเฝ้ายามครับ ตลอดเวลาครับ ตลอดเวลาเลยนะครับนอกนั้นถ้ากลางคืนก็ถอนตัวเข้ามาในฐานแต่กลางวันก็ต้องจัดชุด ไปเฝ้าตามจุดต่างๆที่เป็นเส้นทางที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้ามาได้นะครับอันนี้เขาก็เช่นเดียวกันเขาก็จัด คนประมาณ3 คนนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมาเฝ้าจุดตรวจการเขาไว้ ปรากฏว่าเขาเห็นเราก่อนนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในมุมมืดเขาอยู่ในที่มืดนะครับเราเดินโล่งๆไปตามถนนน่ะ ทางที่ผู้ก่อการร้ายเขาเดินกันเนี่ยนะฮะเราก็เดินเส้นทางนั้นนะฮะเขาก็เห็นเราทีเนี้ยใช่ไหมพอเขาเห็นเราเขาทำไงเขาก็ยิงเราก่อนนะครับปรากฏว่าเขายิงเราก่อนเลยนะครับ ยิงเราก็ ยิงไปชุดใหญ่ยิงเรานะฮะพอเราได้ยินเสียงปืนเสร็จปุ๊บเราก็ หลบเข้าหาที่กำบังนะครับหลบเข้าหาที่กำบังบางคนก็หลบตามต้นไม้มั่งโขดหินมั่งแล้วแต่จะหาที่กำบังได้จากนั้นเราก็ยิงตอบโต้ไปนะครับ โดยท่านหัวหน้า เดชผมเรียกแกว่าหัวหน้าเดชนะครับหัวหน้าเดชนะครับสิบเอกศักดาเดชสวัสดิพงศ์นะครับ ยศขนาดนั้นนะครับสิบเอกศักดาเดชสวัสดิพงศ์ซึ่งแก มี M72 อยู่กระบอกหนึ่งนะครับสะพายอยู่ข้างหลัง แกก็เลยใช้ M72 เนี่ย ยิงใส่ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ยิงเราก่อน แกก็ยิงเลยครับ M72 เนี่ยเขาใช้สำหรับยิงรถถังนะครับช่วงนั้นกองร้อยเรายังมี M72 ใช้อยู่นะครับ นั่นนะก็ยิงลูกนั้นน่ะนั่นน่ะเป็นนัดสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้กันอีกเลยเพราะมันไม่มีโควต้ามานะครับโควต้ามันหมด นะครับยิง ไม่รู้ถูกไม่ถูกมันก็วิ่งแจ้นนะเข้าไปที่ฐานเขานะฮะพวกเราก็ตามเข้าไปเลยครับปรากฏว่าพวกเราก็วิ่งไล่ตามกันเข้าไปในฐานก็ มีการปะทะเกิดขึ้น ระยะหนึ่งนะครับตัวผมเองก็ วิ่งไปดักอีกทางหนึ่งครับเพราะว่าทางโน้นเขาเข้าตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เหลืออยู่ในฐานก็อาจจะแตกมาทางผมมั่งประมาณเนี้ย ผมก็ฉีกไปอีกฉีกทางไปอีกนะครับ ผมมันจะคล้ายๆเป็นจอมปลวกแต่ก็ไม่เชิงเป็นจอมปลวกครับเป็นเนินนะครับมันเป็นเนิน เป็นเนินสูงก็สูงพอสมควรนะครับ ประมาณสัก เนินนั้นก็อยู่ประมาณสักความสูงก็อยู่น่าจะไม่เกินเมตร ประมาณนั้นมันเป็นเนินขึ้นนะก็ ตรงข้างเนินมันอ่ะพูดง่ายฐานผคคเนี่ยเขาก็จะมีป่าไม้รกทึบอยู่ข้างฐานเขาหมดนะครับ นะอยู่ข้างฐานเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กมั่งใช่ไหมผมก็ขึ้นไปยืนอยู่บนเนินนะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงผิดปกติบนต้นไม้ที่ว่าผมไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ใบไม้ต้นไม้ต้นนั้นก็แผ่พุ่มขยาย สาขาออกมากว้างเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงดัง แครกเบาๆนะครับเสียงดังแครกเบาๆคือมีบางสิ่งบางอย่างแหวกใบไม้ลงมานะครับ ผมก็เลยแงะมองขึ้นไปจังหวะได้ยินแครกผมก็แงะมองขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยก็ปรากฏว่าหัวเหลืองอลามลงมาเลยนะครับมันคือ ลูกระเบิด M79 พูดง่ายนะฮะ ซึ่งเขายิงมาจากทิศทางไหนผมไม่ได้ยินนะฮะ แต่ว่า เขายิงใส่ผมโดยตรงเลยครับเพราะเขาเห็นผมยืนบนเนินเขาเห็นชัดเจนใช่ไหมฮะฝ่ายตรงข้ามเห็นชัดเจนเขาก็ยิงเลยนะยิงโดยเป็นการยิงวิถีโค้งครับ ยิงลักษณะวิถีโค้งเนี่ยกะระยะเอาครับถ้ายิงวิถีตรงเขายิงไม่ได้เพราะว่า มันอาจจะมีต้นไม้บางต้นไปบังไปเบียดทำให้มองเห็น ฝ่ายตรงข้ามไม่ชัดเจนนะพูดง่ายมันอาจจะผิดพลาดได้อาจจะไปโดนต้นไม้กิ่งไม้อะไรประมาณมันจะเกิดการระเบิดก่อน แต่สำหรับ M79 เนี่ยนะครับระยะถ้ามันเกิน15เมตรไปมันจะระเบิดนะครับ ถ้าไม่เกิน15เมตรไปเนี่ยมันจะไม่ระเบิดมันจะมีวงจรของมันอยู่นะครับเรายิงออกปากลำกล้องเนี่ยโดยเขายิงลูกระเบิด M79 เนี่ยเรายิงออกไปเนี่ย ถ้าเกิน15เมตรไปมันจะทำงานทันทีนะครับถ้าต่ำกว่า15เมตรมันจะไม่ระเบิดนะมันพวกผมประสบเหตุมาหลายครั้งแล้วที่หินแตกก็เจอแบบนี้นะครับมันลักลั่นมันไม่เหมือนของไอ้กันกับของไทยนะครับของไอ้กันเนี่ยลักลั่นที่เอาลูกใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นลำของมันเองเลยอ่ะแต่ของไทยเราต้องง้างนก ขึ้นลำนะครับมันจะยิงได้นะครับของไอ้กันเนี่ยมันลักลั่นของเราก็มีทั้งของไอ้กันหรือสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของไทยที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับ เรื่องเหล็กเรื่องอะไรมันก็สู้ของสหรัฐอเมริกาไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่มันสาเหตุอย่างหนึ่งคือว่าปืน M79 ของสหรัฐเนี่ยมันจะลักลั่นเพราะว่าใส่ลูก งับลูกไว้เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนลูกซองเรางับปุ๊บมันจะขึ้นลำของมันเลยเผลอไม่ได้ครับไม่รู้ safe เซิร์ฟมันก็มีผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันลักลั่นบ่อยแล้วไอเนี้ยมันจะ ขึ้น safe แล้วลั่นถ้าเกิดไป มีปัญหาอะไรหรือบางครั้ง นิ้วเราอาจจะไปถูกเบาๆนิ้วโก่งไกเนี่ยโดยไม่คาดคิดนะหรือมันลักลั่นเองคำว่าลักลั่นคือว่าเราไม่ได้ไปแตะโก่งไกมันเลยนะครับมันก็ลักลั่นเป็นลักษณะนี้ พวกที่ใช้ M9 ของสหรัฐในสนามรบย่อมรู้ดีว่าไอ้ปืนไอ้ของอเมริกาเนี่ยมันลักลั่นได้เองนะครับนะมันลักลั่นได้เองแต่หลายครั้งที่ผมเจอนะครับ นะแต่ถ้าไม่เกิน15เมตรมันก็จะไม่ระเบิดนะครับ กลับมาที่ เสียงดังแครกหัวเหลืองอลามลงมานะครับ ซึ่งห่างจากศีรษะผมก็อยู่ประมาณ จากพุ่มไม้ลงมาหาผมนะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรเนี่ยนะและความเร็วของลูก แรงดึงดูดของโลกใช่ไหมดึงดูดของโลกอ่ะดึงอุปกรณ์ต่างๆมาที่บนฟากฟ้ามันจะความเร็วมันจะไวมากนะครับมันจะไวมากเลยพอผมเห็นปุ๊บผมก็มันตรงหัวผมเดะเลยนะ ผมก็ ด้วยสัญชาตญาณที่เราเคยไปรบสนามรบอื่นมาด้วยสัญชาตญาณ การเอาตัวรอดด้วยสัญชาตญาณ ที่เราจะทำไงเราจะไม่ให้โดนระเบิด และ เราได้รับการฝึกฝนมานะครับ บวกหลาย ๆ อย่างเหล่านี้ ผมก็ทิ้งตัวลงไปเลยนะทิ้งตัว หมอบลงไปกับพื้น พอถึงพื้นปุ๊บ ผมยังไม่ได้หลับตาเลยยังผมจะหลับตา ผมกลัวลูกระเบิดอะสะเก็ดระเบิดของ M79 มันจะ สาดเข้ามาในลูกตา ผมมันจะทำให้ผมตาบอด นะคือ ถ้ามันสาดเข้ามาก็ไม่เหลือนะฮะนะพูดง่ายแต่เรากลัวลูกตาเราไงครับ ผมกำลังจะหลับตาเนี่ยพูดง่าย เพราะมันลงพร้อมกันเข้าใจไหมครับเราทิ้งตัวลงปุ๊บลูกระเบิดก็ลงพร้อมกันเลยนะ ห่างผมก็ไม่ต้องพูดนะครับเดี๋ยว ยังไงล่ะมัน มองเห็นสะเก็ดมันกระจายต่อหน้าต่อตาเราเลยสะเก็ดของ M79 นะครับมองเห็นสะเก็ด สาดต่อหน้าต่อตาเลยแล้วผมก็กระเด็นด้วยแรงอัดของระเบิดผมกระเด็นไป ประมาณ 2-3 เมตรกระเด็นออกลงมาจากเนินนั้นนะครับแล้วก็มีเพื่อนของทหารพรานด้วยกันวิ่งมาอุ้ม2 คน ก็ถามว่าไอดิดมันตายยังไอดิดมันตายยังบอก ถามผมนะ เพราะว่าคนเพื่อนรอบข้างเนี่ย เขาก็มองอยู่แล้วว่าไงมันก็ไม่รอดเปอร์เซ็นต์รอดมันไม่มีพูดง่ายๆกันนะ มันเป็นไม่มีจุดทศนิยมเลยเปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยพูดง่ายๆนะครับ ผมก็จุกหายใจไม่ออก บอกผมก็บอกว่าผมยังไม่ตายพี่ช่วยผมเดี๋ยวช่วยผมด้วยผมยังไม่ตายผมก็บอก พอดีพี่ก็มีคิดลำมือระเบิดกองร้อย 920แกก็ไม่เห็นเข้านะ พอดีแกเหลือบไปเห็นต้นมะพร้าว นะเหลือบไปเห็นต้นมะพร้าวต้นหนึ่งที่ปลูกอยู่ข้างฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับแกก็เลยบอกว่าเอ้ยตัดลูกมะพร้าวมา แล้วเอาน้ำมาให้มันดื่มว่างั้นนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนก็ไปตัดลูกมะพร้าวมามันต้นเตี้ยๆแล้วก็ ปอกมะพร้าวเสร็จก็เอาน้ำให้ผมดื่มนะครับ มันแป๊บเดียวผมใจกำลังจะขาดแล้วพอได้ดื่มน้ำมะพร้าว ลงไปมันก็คล่องขึ้นคล่องขึ้นค่อยหายใจหายใจ สะดวกขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็เป็นปกตินะครับ ซึ่งผมก็ลุกขึ้นมาได้ผมก็ลุยต่อนะครับนะ เมื่อเพื่อนเห็นว่าผมไม่เป็นไรแล้วก็พากันลุยต่อนะครับ จนยึด ที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ในนั้นก็จะมี เครื่องเล่นดนตรีนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เป็น ออร์แกนเป็น คืออุปกรณ์เล่นกีตาร์เนี่ยอุปกรณ์เล่น เล่นดนตรีเนี่ยนะครบหมดเลยนะครับ แล้วก็มีสนามบาสหรือสนามวอลเลย์บอลเนี่ยผมก็ ค่อนข้างที่จะลืมแล้วนะฮะ ในฐานเขาก็จะมี berm อยู่จำนวนมากเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะมากกว่า30หลังคาเรือนนะครับ แล้วจะมีเบิร์มหนึ่งนะครับซึ่งมันติดใกล้ๆอยู่กับสนามบาสหรือสนามวอลเลย์บอลนะฮะ นะคือฐานเขาจะติดคลองน้ำเลยเนี่ย ผมก็เห็นมีทหารคนหนึ่งมุดออกมานะครับมันเข้าไปเขาคือเวลาเขายึดฐานผู้ก่อการร้ายได้เนี่ยเขาจะเข้าไปยึด เขาจะเข้าไปตรวจสอบทุกอย่างในบริเวณเบิร์มของผู้ก่อการร้ายหรือที่อยู่ของผู้ก่อการร้ายเนี่ยทุกหลังคานะครับทุกหลังคาเลยเพื่อเราจะได้เข้าไปตรวจสอบว่ามันมีอะไรหลงเหลือมั่งในเบิร์มเขาในที่นอนของเขาน่ะเช่นอาจจะมีอาวุธปืนอาจจะมีกับระเบิดอาจจะมีอุปกรณ์แสวงเครื่องต่างๆที่เขายังไม่ได้ใช้หรืออาจจะมี สิ่งของต่างๆที่จำเป็นต่อการที่เราจะต้องถ่ายรูปส่งให้กับหน่วยเหนือนะครับเนี่ย แล้วก็เข้าตรวจสอบ ทุกเบิร์มทุกที่นอนของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และขณะที่ตรวจสอบเบิร์มนั้นติดกับสนามบาสหรือสนามวอลเลย์บอลเนี่ยนะผมก็เห็นทหารคนหนึ่งแหวกม่านออกมานะครับ มันจะมีผ้าม่านเวลาจะเข้าไปในที่นอนเขา ตรงข้างหน้าเลยเหมือนเป็นตูคล้ายๆเป็นประตูนะครับแทนประตูนะ จะเปิดผ้าม่านแหวกเข้าไปใช่ไหม แต่ผมเห็นทหารคนนั้นเขามุดออกมาเขาไม่ได้แหวกผ้าม่านพูดง่ายเขามุดออกมา ผมก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรเพราะว่า ไอ้ทหารคนนั้นอ่ะมันเข้าไปตรวจแล้วมันก็ออกมามือเปล่ามันก็ไม่เห็นหยิบฉวยอะไรติดมือมานะครับ แต่ความคิดหนึ่งก็มาสะดุดว่าเอ้ยเข้าไปดูสักหน่อยบางทีมันอาจจะมีอะไรหลงเหลือตาเขามั่งอะไรประมาณเนี้ย เขาอาจจะมองไม่เห็น ก็อาจจะเห็นก็ได้ประมาณเนี้ยก็เลย ดิ่งๆเข้าไปที่เบิร์มของผู้ก่อการร้ายเบิร์มนั้นนะครับที่นอนเขาน่ะ พอไปถึงปุ๊บผมก็ มันจะเป็นผ้าม่านก็จะจับผ้าม่านใช่ไหมฮะผมจะจับผ้าม่านเนี้ยจับแล้วผมจะรูดปุ๊บนะฮะรูดผ้าม่านทันทีเลยนะ ถ้าผมรูดวันนั้นนะครับ จะมี คนตายอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับ แล้วก็จะมีทหารที่บาดเจ็บอีก ในบริเวณเขตนั้นน่ะ น่าจะมากกว่า10คนด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าคนที่อยู่ห่างก็โอเคเพราะว่ามันเป็นระเบิดแสวงเครื่องนม มะลิสมัยเก่าถังนมมะลิสมัยเก่าที่เป็นนมผงนะฮะนมมะลิสมัยเก่า เมื่อประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วอ่ะมันจะเป็น นมมะลิมันจะกล่องเริ่มเลยนะครับเป็นกระป๋องใหญ่เลยนะครับนะเขาก็จะมีเศษวัสดุในนั้นนะครับเป็นพวกหัวน็อตเป็นตะปูใหญ่เป็นเศษเหล็กเป็นอะไรสารพัดอ่ะคือแสวงเครื่องนะครับแต่พ่วงด้วยถ่านนะครับแล้ววันนั้นอ่ะผมรูดปุ๊บทันทีวันนั้นอ่ะ โอ้โห สะตัวผมเนี่ยแทบ ดูไม่จืดเลยนะศพผมจะดูไม่จืดเลยวันนั้นนะแต่ว่าผมกำลังจะรูดเสร็จปุ๊บมันมีอะไรมาสะกิด มาเปลี่ยนความคิดของเรา เปลี่ยนปุ๊บทันทีในวินาทีจะเป็นจะตายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างมาสะกิดเราปุ๊บทันทีเลยพอสะกิด มันก็เปลี่ยนความคิดของเราเอ้ยอย่าไปรูดดีกว่ามุดเข้าไปเหมือนคนที่ออกมาครั้งแรกดีกว่าอ่ะเปลี่ยนความคิดเราทันทีเลยทั้งที่เรากำลังจะรูดอยู่ ความคิดเปลี่ยนปั๊บทันทีเลยมันคือมันดวงไม่ถึงคาดไงคนครับนั่นน่ะเรียกว่าดวงไม่ถึงคาดวันนั้นวันเดียวน่ะสองครั้งอ่ะเชื่อไหมครับผมถูกยิงด้วย M79 แล้วก็เรื่องระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยผมก็มุดเข้าไปเหมือนกัน พอมุดเข้าไปเสร็จผมก็ไปหาของในนั้น ไปหาของมันก็ไม่มีอะไรมันมีที่นอนอยู่3ที่นอน ที่นอน อยู่ฝั่งซ้ายจะมี2ที่นอนหรือ4ที่นอนผมไม่แน่ใจนะฝั่งซ้ายจะมีประมาณ2หรือ3ที่นอนแต่ฝั่งขวาก็จะมีประมาณ2ที่นอนเหมือนกันนะ2ที่นอน1หรือ2ที่นอนน่าจะเป็นที่นอนเดียวนะแล้วคงจะเป็นระดับของหัวหน้าเขานะ ผมก็ไปดูมันก็ไม่มีอะไรผมก็มุดออกมาเหมือนเดิมผมไม่ได้แหวกผ้าม่าน พอผมออกมาปุ๊บพี่เขามีเข้าไปปุ๊บเขามีชิดลำอ่ะมือระเบิดกองร้อยผมเนี่ยกองร้อย9ของ0มือระเบิดที่เก่งที่สุดอ่ะนะหาตัวจับยากพูดง่ายนะพี่ก็มีเนี่ยเรื่องระเบิดแกเก่งทุกอย่าง แกเข้าไปสักครู่หนึ่งแกก็เรียกผมไอ้ดิดมึงมานี่ที่ไอ้หาว่ะมึงเกือบตายแล้วอ่ะผมก็เข้าไปโอ้โหขนลุกสู้เลยผม อย่างที่พูดไปนะมันเป็นระเบิด แสวงเครื่อง ขนาดใหญ่นะครับพูดง่ายรัศมีทำการมันผมว่าน่าจะเกิน30 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับน่าจะเกิน30 เมตรนะครับซึ่งจะสามารถทำอันตรายบุคคลและทหารที่อยู่บริเวณรอบข้างที่ในระยะ30 เมตรได้อย่าง มีประสิทธิภาพด้วยนะดูเขาบรรจุ วัตถุต่างๆลงในระเบิดแสวงเครื่องนั้นนะครับนั่นก็คือการ วันเดียวนั้นผมรอดตายทั้ง2ครั้งในเวลาไม่ถึง30 นาทีนะครับ ไม่ถึง30 นาที แล้วทั้ง2ครั้งด้วยนะครับโดยถูกฝ่ายตรงข้ามยิงด้วย M79 นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับระเบิดแสวงเครื่องซึ่งก็มีสิ่งมาดลบันดาลใจผมเปลี่ยนความคิดของผม นะ ไม่ให้รูดม่านนะครับ พี่ก็มีเข้าไปแกก็ไม่ได้รูดนะแกก็มุดเข้าไปเหมือนกัน ถ้าแกรูดแกคือพี่คำมีเนี่ยเขาเรียกว่าเขาให้ได้ฉายาว่าสุนัขสงครามนะ เขามีกลิ่นสัมผัสพิเศษ อย่างไรผมก็ไม่รู้นะ ผมก็งงไงครับพี่คำมีเนี่ยแกเก่งเรื่องจริงๆอ่ะ แกเป็นสเกลหน้าเนี่ยสเกลหน้ายังไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยงนะฮะก็ต้องเดินออกหน้าเพื่อนนะครับใช่ไหมเวลาจรยุทธ์อยู่ในป่าดงดิบเนี่ยที่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เยอะๆเนี่ย เราต้องฝ่าด่านเข้าไปหาเขาไปตีฐานเขาเนี่ยสเกลหน้าต้องเป็นคนออกหน้าครับพวกมือระเบิดต้องออกหน้า มือระเบิดต้องออกหน้าแล้วก็จะมีคนคุ้มกันอีกทีหนึ่งอาจจะถือปืนRPD นะครับหรือปืนกลจานนะครับสายร้อยนัดอ่ะคุ้มกันอีกทีถัดมาก็จะเป็น อาจจะเป็นมือปืนเล็ก ปืนเล็กถัดมาก็จะเป็น พลยุติดกับผู้กองเลยพลยุกับผู้กองกับพลยุจะอยู่ติดกันตลอดนะครับจะไม่ห่างกันนะครับ นะคือจะติดกันเลยมันลูกฝาแฝดเลยระหว่างผู้กองกับพลยุเนี่ยเวลาจรยุทธ์เนี่ยจะติดกันตลอดเลยครับนอนก็นอนด้วยกันนอนอยู่ข้างๆกันนั่นแหละนะครับ เพราะต้องประสานงานกันตลอดนะครับว่ามีข่าวอะไรจากหน่วยเหนือมามั่งอะไรประมาณนี้นะครับงั้นสเกลหน้าเป็นคนที่เสี่ยงมากหนึ่งเสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีนะครับโดยฝ่ายตรงข้ามนะ บางครั้ง หัวหน้ามันอาจจะสั่งว่า ให้ชุดหน้าเนี่ยผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งยิง เวลาเขามาซุ่มโจมตีเราให้มันผ่านไปก่อนสัก 4 5 คน 6 คน 7 คนก็ว่าไปนะ เพราะการเดินจรยุทธ์เนี่ย บางครั้งมันก็ทิ้งช่วงกันนะครับ ถ้าเป็นป่าโปร่งหน่อยที่มองเห็นกันชัดเจนก็จะทิ้งช่วงกันอยู่ประมาณ15 เมตรนะครับประมาณนั้นนะ15 เมตรทิ้งช่วงกันคนคนหนึ่งต่อคนคนหนึ่ง15 เมตร15 เมตรนะครับทิ้งช่วงกันอาจถึง20 เมตรก็ได้ถ้าป่าโปร่งที่เราสามารถที่จะมองเห็นคนข้างหน้าได้นะครับแต่ถ้าเป็นป่าทึบล่ะครับเราก็ต้องชิดกันเข้าไว้นะครับหนึ่งมันจะหลงกันนะครับมันจะหลงกัน อาจจะทิ้งช่วงเมตร2 เมตรเนี่ยประมาณนี้นะครับ เขาอาจจะบอกปล่อยไปก่อน4 5 5 คน 6 คน 7 คน 8 คนพอถึงคนที่10ให้ยิงทันทีเลยคือตัดกลางพูดง่ายตัดกลางเนี่ย ตัดกลางออก ตัดยิงถล่มตรงกลางแล้วให้หัวกับท้ายเนี่ยแยกออกไป แยกออกไปแยกออกไป เรามาจัดการหัวกับท้ายที่หลังแต่เล่นงานกลางก่อนพอเล่นงานกลางเสร็จไอ้หัวกับท้ายเนี่ย ต้องตัดสินใจว่าจะเอาไงแหละทีนี้ เราถูกซุ่มโจมตีเราว่าจะเอาไงนะฮะ นั่นคือคำสั่งบางครั้งฝ่ายตรงข้ามอาจจะสั่งนั้นแต่ว่าบางครั้งเมื่อเห็นฝ่ายศัตรูมาไอ้นี่ก็ทำปืนลั่นก่อนเลยนะยิงสเกลหน้าก่อนเลยนะครับมันก็เคยมีในกองร้อยผมเนี่ยนะเรายิงสเกลหน้าก่อนเลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงมากสเกลหน้าเพราะจะต้องระวังข้างหน้าด้วยระวังฝ่ายตรงข้ามที่จะมาซุ่มยิงเราและระวังกับระเบิดที่ตัวเองเดินไปเนี่ยบางทีตัวเองตรวจสอบไม่เจอเนี่ย ผ่านไปเราไม่ได้เหยียบกับระเบิดเราเดินผ่านไปโดยไม่ถูกจุดกับระเบิดที่วางไว้แต่เพื่อนเดินตามมาที่หลังเนี่ย ไม่คนใดคนหนึ่งมันก็ต้องเหยียบเนี่ยเพราะมันเป็นร้อยทหาร70 80 60บางทีไปด้วยกัน 2-3 กองร้อยเนี่ยดังนั้นสเกลหน้าคนที่กู้กับระเบิดเนี่ยจะต้อง สุดยอดจริงๆนะครับ แม้จะชั่วโมงหนึ่งเราจะไปได้ แค่100 เมตรเงี้ย200 เมตรเนี่ยเราก็ต้อง save คนของเราไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เหยียบกับระเบิดเพื่อไม่ให้ กำลังพลสูญเสียโดยไม่ใช่เหตุแต่ว่าการเหยียบกับระเบิดนี้มันก็ มีความสูญเสียถึง 70-80% มากทีเดียวนะครับสำหรับทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับอันนี้ก็เอามาเล่ากันว่า เรื่องราวที่ว่าคิดว่าจะไม่รอด เมื่อมัจจุราชยังไม่ต้องการนะครับ ชีวิตของเรานะครับ เขาอาจจะบอกว่ารับใช้ชาติไว้ก่อนนะ รับใช้แผ่นดิน รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รับใช้คนไทยทั้งประเทศเพื่อปกป้องอธิปไตย ปกป้องเอกราชของเราไว้ก่อนนะช่วงนี้ตายยังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเรื่องราวต่างๆ ที่พูดมาเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องจริงล้วนๆไม่ได้ใส่สีตีไข่ไม่ได้ เสริมแต่งแต่อย่างใดครับ เอา เรื่องจริงในอดีตที่ผ่านมาในชีวิตของผมเนี่ย มาเล่าสู่ FC ฟังว่าบางครั้งมันก็มีปาฏิหาริย์สำหรับคนที่จะปกป้องประเทศชาติ ปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ